กิจกรรมการตลาดนะคะที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มีอยู่ 3 ลักษณะค่ะ คือ 1. การผลิต 2. การจัดจำหน่าย และ 3. การบริโภคค่ะ เรามาทำความรู้จักกันนะคะ ในส่วนการผลิตค่ะ production นะคะ กลุ่มปัจจัยการผลิตหลักๆ ประเภทจะส่วนใหญ่นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ประเภทดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะอธิบายประเภทหลักๆ ของการผลิตนะคะ ขออนุญาตพูดถึงการผลิตก่อนดีกว่า เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตก่อนค่ะ นักศึกษาคิดว่าการผลิตคืออะไรคะหลายคนคงอาจจะตอบว่าการผลิตสินค้า หรือบริการถูกต้องไหมคะ ใช่ค่ะ การผลิตคือการทำไมคะนำวัตถุดิบเอามาแปรรูปเป็นสินค้าสำเร็จรูปเพื่อจัดจำหน่ายสู่ผู้บริโภคถูกต้องไหมคะในส่วนนี้มันจะมีหนังสืออ่านประกอบอยู่ ทุกคนจะได้รับหนังสือนะคะ ที่เป็นวิชาหลักการตลาดหน้าปกจะเป็นสีน้ำเงิน นักศึกษาสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ครูจะขออนุญาตพูดอธิบายสั้นๆนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจกันอย่างง่าย ๆนะคะ ค่ะ การผลิตอย่างที่ครูบอกทุกคนเข้าใจแล้วเนาะโอเค ต่อไปค่ะ ปัจจัยของการผลิตหลักๆนะคะ ที่ครูได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้เลย 1. ที่ดินค่ะ ที่ดินเป็นไงคะ มีส่วนสำคัญไหมคะ เป็นปัจจัยหนึ่งไหมโรงงานจะตั้งได้ไหมคะ ถ้าไม่มีที่ดินถูกต้องไหมคะ 2ค่ะ แรงงานสำคัญมาก ขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีแรงงาน เป็นไงคะ ก็ไม่เกิดสินค้าถูกต้องไหมคะ จะใช้มากจะใช้น้อย ซึ่งในปัจจุบันแรงงานก็เปลี่ยนแปลงไป ด้วยเทคโนโลยีที่เข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตมากขึ้น แรงงานอาจจะน้อยลง แต่แรงงานยังคงมีความสำคัญและใช้อยู่ค่ะ ต่อไปค่ะ 3 คือทุน เงินทุนสำคัญมากเลยนะคะ หากมีแรงงานมีที่ดิน perfect มาก แต่ว่าไม่มีเงินทุนธุรกิจก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ค่ะ 4 ค่ะ ผู้ประกอบการสำคัญไหมคะ ผู้ประกอบการจะต้องมีทำไมคะ ต้องมาดำเนินการผลิตสินค้าให้มีประสิทธิภาพ ทีนี้บุคคลที่จะมาเป็นผู้ประกอบการเนี่ย จะต้องมีความรับผิดชอบ และมีมาตรฐานรอบคอบนะคะ เพื่อที่จะทำกำไรให้กับธุรกิจค่ะ ค่ะ ต่อไปการจัดจำหน่าย distribution นะคะ การจัดจำหน่ายค่ะจะมีอยู่ 2 ช่องทางโดยหลักๆนะคะ จะเป็นช่องทางตรงและช่องทางอ้อมค่ะ ช่องทางตรงจำง่ายๆเลย ไม่ผ่านใครทั้งนั้นผลิตและขายเลยค่ะ ผลิตและขายให้กับผู้บริโภคเลย โดยไม่มีใครอยู่ตรงกลางเรียกว่าช่องทางตรงค่ะ และ 2 ช่องทางอ้อม คือช่องทางที่ผ่านคนกลาง ไม่ว่าจะเป็นตัวแทน หรือพ่อค้าปลีกพ่อค้าส่ง คือก่อนจะถึงมือผู้บริโภคจากโรงงานเนี่ยไปผ่านใครก็แล้วแต่นะคะ เรียกว่าช่องทางอ้อมทั้งหมด ถ้าพูดอย่างนี้นักศึกษาพอจะเข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะครูขออนุญาตมาในเรื่องของความหมายของคำว่าตลาด Market และการตลาด Marketing ค่ะ ลองให้ความสำคัญกับ2อย่างนี้ได้ไหมคะ <laughs> นักศึกษาคงจะคิดภาพตามเนาะ ตลาดเป็นไง อ่านสไลด์ตามได้เลยนะ ตลาดคือสถานที่ถูกไหม เป็นสถานที่ที่จัดจำหน่ายสินค้าถูกต้องไหมคะ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้า ส่วนการตลาดคือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการขายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ราคาการส่งเสริมการตลาด การจัดการการวางแผนการขายกลยุทธ์การขาย เพื่อให้ตอบสนองความต้องการแก่ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าค่ะ อันนี้เรียกว่าการตลาดนะคะ พอจะเข้าใจความหมายแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ องค์ประกอบของการตลาดนะคะ 1. มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ การผลิต การจัดจำหน่าย และการบริโภคที่อธิบายไปข้างต้นนะคะ และ 2 มีความจำเป็น ความต้องการ และความต้องการซื้อในสินค้าและบริการค่ะ แน่นอนว่าหากไม่มีความจำเป็น ไม่มีความต้องการ ไม่มีความอยากได้ มันก็ไม่เกิดการตลาดถูกต้องไหมคะ มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายโดยใช้เงินเป็นสื่อกลางค่ะ มีความเต็มใจในการซื้อ และมีอำนาจในการตัดสินใจซื้อ นี่เรียกว่าองค์ประกอบของการตลาดนะคะ จากที่ครูได้อธิบายไป น่าจะค่อนข้างที่จะ ง่ายต่อนักศึกษา ในส่วนนี้นะคะ ครูจะขออนุญาตมาต่อกันที่ความสัมพันธ์ของการตลาดค่ะ แน่นอนว่าการตลาดมีความสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสำคัญในลักษณะใดบ้าง สำคัญต่อระบบเศรษฐกิจจริงไหมคะ ถ้าไม่มีการขายไม่มีระบบการตลาด จะเกิดอะไรขึ้นเลยเศรษฐกิจเราเนาะนึกภาพออกเนาะ สำคัญต่อองค์กร องค์กรต้องการผลกำไร หากไม่มีการประกอบการในเรื่องของการตลาดการขายสินค้า ธุรกิจก็ไม่มีกำไร อันนี้ก็จึงมีความสำคัญต่อองค์กร และ 3 ความสำคัญต่อผู้บริโภคค่ะ นึกภาพออกป่ะว่าถ้า ไม่มีสินค้าหรือบริการจำหน่าย จะเกิดอะไรขึ้นผู้บริโภคอย่างเราจะซื้อน้ำสักขวดอาจจะต้องไปกรองน้ำดื่มเองไหมอันเราเรียกว่าสำคัญต่อเราไหมคะ เราไม่ต้องมาผลิตสินค้าเอง เรามีความสะดวกสบายที่การตลาดมอบให้เราค่ะ และ 4 ความสำคัญต่อสังคม ในเรื่องของการจ้างงานจริงไหมคะ มีผลกระทบต่อสังคมไหม มีการตลาดมันเป็น อาชีพที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีการตลาดก็ไม่มีสาขาอื่นเกิดขึ้น เพราะการตลาดเป็นตัวการขับเคลื่อนในการสร้างผลกำไรถูกต้องไหมคะของธุรกิจ เราพอจะเข้าใจในเรื่องของความสำคัญของการตลาดแล้วใช่ไหมคะ ง่ายมากๆเลยสำหรับบทนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะ แนวทางการศึกษาของการตลาดค่ะ โอ้โห ในหัวข้อนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยากเลยนะคะ เนื่องจากว่าการตลาดเนี่ยมีบทบาทเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ตลอดเวลา อย่างที่ครูได้อธิบายไปข้างต้น ดังนั้นทุกคนจึงควรทำความเข้าใจถูกต้องไหมคะ เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพต่างๆของเราค่ะ โดยแนวทางการศึกษาการตลาดนะคะ มีดังต่อไปนี้คือ 1. ศึกษาเกี่ยวกับสินค้าที่ใช้ในการผลิตค่ะ อันนี้จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับความแตกต่างของสินค้าผลิตและจำหน่ายออกสู่ผู้บริโภคนะคะ เราจะต้องมาดูว่าสินค้าแต่ละประเภทมีความแตกต่าง ต้องใช้วัตถุดิบจากที่ใด ผลิตอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไร และจะกำหนดราคาอย่างไร และจะขายให้ใครที่ไหนอย่างไร อันนี้เรียกว่าศึกษา สินค้าที่ใช้ในการผลิตค่ะ 2. ศึกษาเกี่ยวกับสถาบัน แน่นอนค่ะ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะของหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ซึ่งเป็นสถานที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้ธุรกิจสามารถดำเนินกิจการได้ ไม่ว่าจะเป็นสถาบัน การเงินก็ได้นะคะ การให้กู้ยืมเงินก็ได้เช่นกัน หรือว่า สถาบันการวิจัยตลาดที่เอามาช่วย support ในการตัดสินใจหรือสร้างกลยุทธ์ในธุรกิจค่ะ 3. ศึกษาเกี่ยวกับหน้าที่ในการปฏิบัติงานค่ะ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับกิจกรรมทางการตลาด ที่ทำให้สินค้าหรือบริการเคลื่อนย้ายจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภค ซึ่งมี 3 หน้าที่หลักค่ะ คือ 1. หน้าที่ในการแลกเปลี่ยน 2. หน้าที่ในการกระจายสินค้า และ 3 หน้าที่อำนวยความสะดวกทางการตลาดค่ะ 4. ศึกษาเกี่ยวกับสังคม แน่นอนค่ะ ประชากรในสังคมหรือชุมชนนะคะ หรือว่าเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานั่นแหละ มีความแตกต่างกัน เราไม่สามารถผลิตสินค้า1ชิ้นแล้วตอบสนองผู้บริโภคได้ทั้งโลก เพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทางสังคมค่ะ เพื่อที่เราจะได้ขายสินค้าได้มียอดขายที่ ลดต้นทุนและมียอดขายที่ค่อนข้างสูงค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับการบริหารค่ะ ข้อที่ 5 เป็นการศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการการวางแผน แน่นอนค่ะ หลักกระบวนการบริหาร manage ทั่วไปเลยคือ วางแผน อำนวยการ การควบคุม โดยการคิดค้นหาวิธีที่มีประสิทธิภาพนะคะนำทรัพยากรทั้งหมดของธุรกิจมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้บรรลุเป้าหมายของธุรกิจค่ะ โดยอาจจะทำให้ ลดการสูญเสียน้อยที่สุด สร้างผลกำไรหรือผลประกอบการให้เยอะที่สุด อันนี้ก็คือในเรื่องของ แนวทางการศึกษาทางการตลาดนะคะ ต่อไปค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงกับการตลาด เศรษฐกิจพอเพียงอยู่คู่กับคนไทยมานานมาก นักศึกษาคงทราบดีว่าเศรษฐกิจพอเพียงเกิดขึ้นจากใครคะ ทุกคนมีคำตอบอยู่แล้ว เดี๋ยวครูจะให้ทุกคนนะคะได้ทำแบบฝึกหัด โอเคค่ะ ข้อนี้เป็นคำถามของครูเนาะ เขาบอกว่าความพอเพียงอะค่ะ หรือเศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงความสามารถของชุมชนเมืองรัฐประเทศภูมิภาคหรือหน่วยงาน ในการผลิตสินค้าและบริการทุกชนิดเพื่อเลี้ยงสังคมได้โดยไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก อันนี้คือเศรษฐกิจพอเพียงกับการตลาดนะคะ สังเกตไหมคะว่า การตลาดกับความพอเพียงมันสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้ คือ เช่น ถ้าครูยกตัวอย่างง่ายๆนะ ความพอเพียงคือ ผลิตสินค้าเนี่ยในประเทศเนี่ยค่ะ โดยที่เราใช้กันอย่างเต็มที่เต็มพิกัดของเราแล้ว เราถึงจะขายออกให้คนในเราได้ใช้อย่างเต็มที่อะค่ะ และก่อนที่จะนำเข้ามาเนี่ย เราก็ทำไมคะ หาซื้อวัตถุดิบข้างในให้มันแบบเต็มที่ก่อน นอกเหนือจากในประเทศเราไม่มีแล้วเราจึงนำเข้าค่ะ เหลือและส่งออก อันนี้คือความพอเพียงนะคะ กับการตลาด ถ้าพูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจกันมากขึ้น ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ความประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี โดยมี2เงื่อนไขค่ะ ความรู้และคุณธรรม อันนี้จะเป็นหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงที่นักศึกษาพอจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ หลักในการพิจารณาเศรษฐกิจพอเพียงมี5ส่วนค่ะ กรอบแนวคิด คุณลักษณะ และคำนิยาม ค่ะ และเงื่อนไขที่ครูบอกไปเมื่อกี้จะมีเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมนะคะ 5 แนวทางการปฏิบัติผลที่คาดว่าจะได้รับค่ะ จากการที่เรานำมาประยุกต์ใช้นะคะ ระดับความพอเพียงในการตลาด เศรษฐกิจพอเพียงแบ่งออกเป็น4ระดับค่ะ คือ 1 พอเพียงระดับครอบครัว เป็นไงคะ คนในครอบครัวเริ่มจากตัวเราเลย มีความพอเพียงระดับครอบครัว อาจจะเป็นไงคะ กินใช้ไม่ฟุ่มเฟือย 2 พอเพียงระดับชุมชน เติบโตจากสถาบันครอบครัวมาเป็นชุมชนค่ะ และ 3 พอเพียงระดับประเทศ ขยายจากชุมชนขึ้นมาค่ะ 4 พอเพียงระดับการส่งออก อย่างที่ครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ สำหรับบทนี้ก็จบกันไปแล้ว ความรู้พื้นฐานทางการตลาด ซึ่งง่ายมากๆเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราดูวิดีโอที่ครูได้อธิบายไปนะคะ แล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในบทที่2 สวัสดีค่ะ